สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนคลับแฟนช่อง ทุกท่านทุกคนของพ่อไสวนะครับเนาะ เข้าสู่ช่องมื้อนี้ครับ FC ครับ แอดก็ได้เดินทางมายังภูเก้าครับ FC ครับ มาภูเก้าแล้วก็ได้ไปหา ขึ้นไปหาคุณพ่อเสถียรนะครับเนาะ พา FC ไปเลาะเบิงถ้ำแม่ยาครับ FC ครับ แล้วก็ขากลับลงมา ขาขึ้นไปแอดเห็นอยู่ครับ เฮ็ดศาลอยู่ข้างซ้ายมือนี่แหละ ก็เลยว่าขาลงมาสิมากราบไหว้ขอโชคขอลาภอยู่ศาลปู่แห่งนี้เนาะครับเนาะครับ FC ครับ ก็นี่เป็นยังอยู่เทิงภูเก้านะครับ แล้วข้างขวามือนี่ เสียงคล้ายๆน้ำตกครับ FC น้ำไหลอยู่ตลอดเวลา คือสิเป็นน้ำตกนะครับเนาะ FC บริเวณอันนี้เป็นช่วงลงเขาครับ FC ครับ ช่วงลงเขานะครับเนาะ แอดกะมาจอดรถอยู่ มีหม่องจอดรถอยู่ด้านขวามือนะครับเด้อ ด้านซ้ายขาขึ้น ด้านขวาขาลงครับ FC ครับ กะเลยสิพาขึ้นไปกราบไหว้ศาลแห่งนี้นะครับเนาะ แต่ว่าเป็นศาลปู่หยังยังบ่ฮู้ครับ FC ครับ ไปตามแอดขึ้นไปครับ FC ครับ ว่าสิเป็นศาลปู่หยัง FC เข้ามากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางแอดด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของแอดนะครับเนาะ กะเลยมาเห็นตรงนี้คือหน้าพระลานหิน ทางขึ้นศาลแห่งนี้ แต่สิเป็นศาลปู่หยังยังบ่ฮู้ครับ FC ครับ แอดสิพาขึ้นไปเบิ่งนะครับว่าครับว่าเห็นต้นไม้ต้นแดงคือต้นหยังเนาะครับ FC นะครับนี่ เอา นี่ขึ้นเขาทางสั้นขนาดนี้ครับ FC ครับ บ่ธรรมดาครับ FC ครับ สั้นหม่องนี้ขึ้นไปเป็นซอกงอกขึ้นไปเนาะครับเนาะ ทีแรกก็ตกใจคุณแล้วครับ สิขึ้นได้บ่นะครับเนาะ แต่ก็มีรถแล่นขึ้นแล่นลงอยู่เป็นประจำนะครับเด้อ FC ครับ ได้ยินเสียงรถขึ้นรถลงอยู่นะครับเนาะ เห็นมอไซค์โผล่มาครับ วิทย์ก็ลงเขามาพอดีครับ FC ครับ เป็นศาลปู่นะครับเนาะ เอา ข้างล่างข้างซ้ายมือนี่ คือสิเป็นน้ำตกครับ FC ครับ เพิ่นก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับเนาะ ไป แอดสิพาขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงศาลว่าสิมีหยังเนาะครับเนาะ เฮาสิได้หยังบ่ ไปขอโชคขอลาภจากปู่ครับ มีผู้มาจุดธูปไว้ก็แสดงว่าโชคของเฮาเด้อครับเด้อ FC ครับ โชคของเฮาแล้วเนาะครับเนาะ เฮาสิเอาเลขธูปจากผู้มาจุดไว้ ถ้าบ่มีผู้มาจุด แอดก็สิเป็นผู้จุดไว้เด้อครับเด้อ เป็นศาลปู่หลุบภูเก้า อู้ มาถึงศาลปู่หลุบภูเก้าแล้วครับ FC ครับ โอ้ย สาธุ สาธุครับ ปู่เอ้ย ลูกหลานเดินทางมาแต่หนองบัวลำภู อยู่นี่กะปู่หลุบเพิ่นก็สิมาพักผ่อนอยู่นี่นะครับเนาะ FC ครับ อ่ะ ไป บาดนี้สิได้นำสิ่งของไปถวาย คือได้กล้วยมาสองหน่วยครับ มีส่ำนี้เนาะครับเนาะ ทำใดก็เฮาก็ถวายไปสำนั้นครับ FC ครับ ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ สิใช้เลขธูปสิใช้ธูปจุด ขอเลขจากปู่หลุบแห่งนี้ครับ FC ครับไปตามแอดเข้าไปครับ ปู่เอ้ยลูกหลานมา เดินทางมาข้างไกลก็มาขอโชคขอลาภกับปู่เด้อปู่ มื้อนี้ลูกได้มี อันสิ่งนี้ FC ครับมีผู้โชคดีไหมเด้อครับมีดอกไม้มีหยังมาไม่อยู่ครับ FC ครับ นะครับเนาะดอกไม้มีหยังอยู่ มีน้ำมีหยังมาถวายแสดงว่าเพิ่นผ่านไปเพิ่นมา เพิ่นมาถวายขอโชคขอลาภพวงมาลัยก็เต็มศาลอยู่ครับคือสิผู้โชคดีเนาะครับเนาะเพิ่นได้มีโชคมีหยังเพิ่นก็สิมา เอาของมาแก้บนให้กับปู่ครับ FC ครับเดี๋ยวแอดสิ เอา ผลไม้คือกล้วยเนาะครับเนาะในน้ำติดโตมาถวายปู่นะครับเด้อ FC ครับ อิมินา สักกาเรนะทังธัมมังอาภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะทังสังฆังอาภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สาธุเด้อปู่เอ้ยลูกได้จุดธูปจุดเทียน พร้อมกับนำกล้วยสองหน่วยมาถวายกับปู่ กะด้วย ผู้ข้ากะ เว้าคือผู้ข้าเว้าไปตามคำแรกละขอศีลห้าผู้ข้าบ่ขาดผู้ข้ารักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ผู้ข้าเว้าแต่ความจริง ขอรางวัลที่หนึ่งเด้อ ปู่เอ้ยมื้อนี้เพื่อ FC ผู้ข้านำผู้เขามาชมคลิปผู้ข้าอยู่นี่ก็ขอให้มีโชคลาภ ให้ได้ เงินได้ทองนำกัน ให้มีให้หายจน ผู้ใดจนอยู่ก็ให้หลุดพ้นจากความจนผู้ใดรวยก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไป ผู้ข้าขอเพื่อตัวผู้ข้าพร้อมกับ FC ทุกท่านทุกคนณสถานที่นี้ปู่หลุบแห่งนี้จงประทานโชคลาภให้กับลูกเด้อ บัดนี้ลูก ก็สิได้เอา มีธูปอันหนึ่งคนมาจุดไว้อยู่นี่จักที่แม่นจุดไปมื้อเช้านี่ล่ะปู่เบิ่งทรง ใหม่ใหม่ๆอยู่ เพิ่นเอา ดอกไม้ธูปเทียนมาก็ใหม่ๆอยู่มาถวายปู่ลูกขอเอาโชคตัวนี้ไปเสี่ยงโชคเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุปู่เอ้ย FC ครับบัดนี้แอดกะขอโชคขอลาภจากปู่แต่ว่ามีผู้มาจุดธูปไปแล้วเนาะครับเนาะ ถ้าตรงไหนมีผู้มาจุดธูปไปแล้วแอดกะสิบ่จุดทับมันไปอีกครับ FC ครับกะส่งเมืองส่งจุดใหม่ๆอยู่ดอกครับ FC ครับ กสิพา FC ไปเบิ่งเนาะครับเนาะธูปว่าเพิ่นจุดเอาไว้หันเป็นเลขตัวใดเนาะครับเนาะ FC ครับ กะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างนะครับเนาะครั้งแรกบ่เป็นครั้งแรกครับครั้งที่สองที่ขึ้นมาบ้านดงบากแห่งนี้ครับ FC ครับครั้งที่สองที่ได้ขึ้นมาเนาะครับเนาะเป็นยังคือได้ขึ้นมาครั้งที่สองครั้งแรกกันขึ้นมาตั้งแต่พุ่นครับบ่เป็น20กว่าปีขึ้นหลังแล้วบ่ครับ FC ครับตั้งแต่แถวๆนี้ยังเป็นทางคนยางขึ้นมาครับ FC ครับทางคนยางทางมอเตอร์ไซค์ขึ้นลงๆครับนะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาขึ้นไปบ้านดงบากครับ FC ครับบ้านนี้ครั้งที่สองขึ้นมากะความเจริญกับเขามาแล้วลาดยางเขาแล้วครับ FC ครับว่าไปหลายผัดว่าคือว่าพาไปเบิ่งธูปจักเทียผัดว่า FC เนาะครับเนาะเอาบัดนี้แอดสิพาไปเบิ่งเลขธูปนะครับเด้อ FC ครับเบิ่งเลขธูปเนาะครับเนาะธูปเพิ่นจุดเอาไว้นะครับ FC ครับแอดบ่ได้จุดนะครับเนาะแอดบ่ได้จุดก็สิเอาเลขธูปของเพิ่นนี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นจุดเอาไว้แล้วเพิ่นให้โชคมาแล้วนะครับเนาะสิเป็นตัวใดเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ FC ครับเบิ่งไปนำกันนะครับเนาะอึบเห็นบ่เนาะครับธูปเป็นลางๆจักหน่อยครับ FC ครับเห็นจังไดเนาะครับ FC ครับนอนลงบ่ครับ FC ครับเอาข้างไว้นี่เนาะครับเนาะค่อยสิบ่ต้นเตียนต้นเตียนครับเดี๋ยวแอดจะดึงภาพเข้ามาให้ยักหน่อยครับ FC ครับเห็นโอ้ครับ FC ครับเลขงามอยู่เลยครับ FC ครับ6เหมือนว่ามัน662ครับบ่แม่นเนาะครับเนาะเป็นคล้ายๆ682แต่เลข8แบ่งครับเห็นเป็นศูนย์เอาตัวชัดเจนนะครับ FC ครับบ่ต้องเอาตัวมันบ่ชัดเนาะครับเนาะตัวชัดเจนคือสิมี62ครับเลข8คันผู้ใดมักเลข8กับ8ใส่นะครับเด้อ826 628แต่ว่าคิดว่าเป็น8เนาะครับว่า FC ครับคิดว่าเป็น8แน่ๆล่ะครับ FC ครับแต่ว่าเห็น2ตัวเอา6226นะครับเด้อ FC เป็นเลขธูปเพิ่นจุดไว้นะครับว่าแอดบ่ได้มาจุดนะครับเด้อเพิ่นจุดไว้เพิ่นขึ้นมาจุดใหม่ๆอยู่เลยครับห้อยใหม่อยู่คือสิแม่นมื้อเช้านี่บ่ครับบ่แม่นมื้อเช้าก็สิมื้อวานยามมื้อแลงนะครับเนาะเพราะว่าผู้เพิ่นไปเพิ่นมานี่เพิ่นเคยมาขอโชคขอลาภจนพวงมาลัยเต็มปูอยู่ครับ FC ครับพวงมาลัยก็เต็มปูอยู่สิแม่นเพิ่นมีโชคนำจังซี่แหละครับ FC ครับเพิ่นจุดไว้นะครับเนาะแอดก็สิเอาตัวนี้แหละครับถ้าเล่นแค่2ตัวครับ FC ครับ2882 2662นะครับเนาะ เอาตัวนี้แหละครับ มื้อนี้แอดก็ได้นำกล้วยนะครับเนาะ ขึ้นมาถวายปู่ เพราะว่ามีติดโตมาส่ำนี้ครับ เอฟซี ครับ บ่ได้เตรียมอิหยังขึ้นมา เพราะบ่ฮู้จัก คันขึ้นมาเที่ยวหลังนี่ก็สิได้เอาหลายอย่างอยู่นะครับเนาะ ผลหมากรากไม้มาถวายปู่ คันได้โชคตัวนี้นะครับเด้อ ค่อยสิได้มา 2662 อยู่ปู่หลบข้างล่างครับ เอฟซี ครับ อยู่หนองบัวลำภู ก็ได้ 2662 นำกันครับ เอฟซี ธูปสามดอก 262 คือกันเบิดครับ เอฟซี ครับ คือกันเบิด 262 สามดอกนะครับ อยู่หนองบัวลำภู ว่าขึ้นมาถึงดงบากแล้วมาศาลปู่หลุบอยู่นี่ มีผู้มาจุดไว้ก็คือ 62 ครับ แต่ว่าเลข 8 มันบ่ชัดเจน ก็สิเป็นเลข 8 เนาะครับเนาะ เบิ่งทรงแล้วเป็นเลข 8 นะ บ่ชัดเจนปานใด เอาสองตัวพอครับ 62 นะครับเนาะ เอฟซี ครับ 62 62 หรือ 862 ก็ได้ครับ แล้วแต่เอฟซีนะครับเด้อ ส่วนแอดเห็นเป็นตัวนี้ก็เอาส่ำนี้ครับ เอฟซี ครับ เห็นว่ามันชัดแค่สองตัวเนาะครับเนาะ บ่แหว่งบ่หยังครับ เอฟซี ครับ ก็ให้เอฟซีใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางครับ เอฟซี ครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีหยังจักอย่างนะครับเนาะ นี่คือศาลปู่หลุบครับ เอฟซี ครับ ศาลปู่หลุบทางขึ้นบ้านดงบากสมัยก่อนนี่ ขึ้นบ่มีไผกล้าขึ้นมานะครับนะ คันว่าผู้ใดอยู่บ้านดงบากนี่มันบ่หยังหรอกครับ มันทางมันยากครับ ทางมันยากนะครับเนาะ แต่พอชาวบ้านเพิ่นก็บ่ค่อยลงไปจักเทื่อ เพิ่นก็ขึ้นมาอยู่นี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ เอฟซี ครับ เอา ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับ